นางเอกคนสวยตอบแบบชัดๆให้สถานะหนุ่มคู่จิ้นอยู่ตำแหน่งไหน โสดมายาวนานสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานฐิสาวริฐิสาลิ้มทันมหิตสอน แต่ล่าสุดก็มีข่าวแซวว่ากุ๊กกิ๊กกับยูโรยศวรรธวาปีงานนี้คบกันแบบไหน ฐิสาขอตอบแบบชัดๆว่าสถานะตอนนี้โสดค่ะหนูยังไม่ได้แต่งงานโสดสนิทไหม เป็นช่วงๆแล้วกันสนิทบ้างไม่สนิทบ้างแต่ช่วงนี้ก็คือเน้นถ่ายทำละครแบบสุดๆกับยูโรที่แฟนคลับเชียร์พูดจริงๆนะเรื่องอะไรพวกนี้เราแค่รู้สึกว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้มันมีหนึ่งคนหนึ่งความคิดหนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์ เราคงไม่มานั่งอธิบายว่าจริงๆมันไม่ได้อะไรนะแล้วแต่คนจะคิดถามว่าสนิทกันไหมก็สนิทกัน อย่างบางทีเราเล่นเกมด้วยกันว่างก็ยังเล่นเกมด้วยกัน แต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องความคิดใครจะคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยมันคงไปบังคับใครไม่ได้ ถามว่าไปต่อได้ไหมตอนนี้ขอถ่ายละครก่อนค่ะใจเย็นใจเย็นเนอะ เรื่อง เอฟ ซี ตีกันสำหรับตัวเราด้วยความที่อยู่ตรงนี้มาค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วเราเข้าใจทุกอย่าง ว่าต่างคนก็ต่างมีแฟนคลับหรือว่าบ้านคู่ใคร ซึ่งเรื่องนี้เราอาจจะไปห้ามไม่ได้ว่าคนนี้เขาชอบเราคนนี้เขาไม่ชอบเราคนนี้โอเคหรือไม่โอเคกับเรา เราก็คงไม่ห้ามใครจะว่าอะไรก็ต้องปล่อยแต่ว่าเราอยู่ณจุดนี้เอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่า เราก็เป็นของเราแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ เราทำงานด้วยกันแล้วใครจะจิ้นใครเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอที่ยูโรโดนว่าไม่แมนที่ไม่ออกมาพูดหรือยอมรับ อยากให้ทุกคน support ทุกคนเราเป็นนักแสดงเราอยากให้ทุกคนอินกับบทละครอยู่แล้ว ใครจิ้นกับใครคงห้ามไม่ได้จบเรื่องนี้เรื่องต่อไปเราก็มีคู่จิ้นใหม่อยู่ดี เล่นกับคนอื่นเราก็อยากให้คนติดตามเรื่อยๆกับคู่เดิมอย่างยูโร ที่ผ่านมาเราก็ขอบคุณที่ยังมีแฟนคลับติดตามคู่เราอยู่ทั้งที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้มีงานคู่กัน ต้องขอบคุณเขามากกว่า